ท้าเทวะ น.นพรัตน์ อนุสรณ์แทนตน ในชีวิตของคนนอกจากไม่อาจกำหนดโชคชะตาแล้วตัวเองสามารถเลือกอะไรบ้าง ข้าพเจ้าไม่ทราบเพียงทราบว่าหากแม้นเมื่อวานย้อนกลับคืนมาใหม่ได้ข้าพเจ้าจะไม่ยอมสูญเสียเซาะอ้วงท่าน5 ปีที่ผ่านมาเกิดเรื่องราวมากมายเกินไปสำหรับกับข้าพเจ้าคล้ายผ่านพ้นชั่วชีวิต เพื่อช่วยเหลืออาเฮกและเพื่อยับยั้งความทะเยอทะยานของเทวะแม้ทราบว่าการเดินทางครั้งนี้ต้องตายยังคงมิอาจไม่ทอดทิ้งท่านไป เซาะอ้วงขอให้ท่านโปรดเข้าใจว่าข้าพเจ้าความจริงคิดรั้งอยู่ผ่านชีวิตอย่างสงบและบ่งบอกคำพูดที่เฝ้ารอคอยมาเป็นเวลานานต่อท่าน แต่ทุกประการสืบเนื่องจากเป่าเกียหุนที่เป็นร่างเดิมของข้าพเจ้าสมควรให้อาทิในปัจจุบันชำระสะสางข้าพเจ้ามิอาจไม่ไปยังตำหนักรวมเทพ แต่ไม่ว่าอย่างไรมาดว่าภายหน้าท่านปราศจากข้าพเจ้าก็ขอให้ท่านมีชีวิตอยู่อย่างเข้มแข็งเดินเส้นทางของท่านอย่างกล้าหาญทั้งนี้เพราะท่านเมื่อเป็นอมตะหากแม้ในโลกมีวัฏสงสารจริงอาจบางทีสักวันหนึ่งข้าพเจ้าจะหวนกลับมายังข้างกายของท่านอีกครั้ง หวังว่าโลกนี้มีวัฏสงสารจริง ขอลาแล้วเซาะอ้วง จากอาทิ เซาะอ้วงอ่านกระดาษข้อความที่อาทิเขียนถึงนางจนจบฝืนยิ้มพลางรำพึงว่า ผู้ใดแน่ใจว่าโลกนี้มีวัฏสงสารจริง ทางหนึ่งรำพึงรำพันทางหนึ่งพับเก็บกระดาษข้อความ กระดาษเบาบางยิ่งแต่กระดาษที่ทั้งเบาทั้งบางนี้กลับบรรจุด้วยความรักและน้ำใจ ดังนั้นหลังจากพับกระดาษไว้เซาะอ้วงยังซุกเก็บไว้ในอกเสื้ออย่างระมัดระวังคล้ายกริ่งเกรงมันจะเกิดความเสียหาย ทั้งนี้เพราะนี่อาจเป็นอนุสรณ์ที่ระลึกเพียงหนึ่งเดียวที่อาทิทิ้งไว้ให้แก่นาง อาจบางทีเป็นจดหมายสั่งเสียของเขาก่อนที่วิญญาณจะสิ้นสูญสลาย ตอนนี้นางอยู่ในห้องหับเล็กๆที่สะอาดสะอ้านหลังหนึ่งนอกจากนางแล้วไม่มีบุคคลอื่นอีก สิงบ่อเล่าเนียบห่วงเล่าคนทั้งสองอยู่ที่ใด หรือว่าทั้งสองเปลี่ยนความตั้งใจทอดทิ้งนางเอาไว้เพื่อเดินทางไปตามหาอาทิ เซาะอ้วงแม้พึ่งฟื้นตื่นจากการหลับไหลอันยาวนานแต่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นสงสัยต่อที่อยู่อาศัยและไม่ได้วิตกกังวลต่อผมเผ้าที่ขาวราวไหมเงิน นางหาใส่ใจกับสิ่งเหล่านี้ไม่หนึ่งเดียวที่นางกังวลสนใจอยู่ที่กระดาษข้อความแผ่นนี้และหัวใจที่อาทิจารึกอยู่บนกระดาษแผ่นนี้ ในที่สุดนางรู้ซึ้งถึงจิตใจของเขา บุรุษที่เลอเลิศมีหนทางอันบรรเจิดชีวิตที่เพลิดเพลินนางนึกโชคดีที่ตัวเองพบพานบุรุษที่เลอเลิศเช่นนี้ แต่นางก็เป็นสตรีอันเลอเลิศดังนั้นนางไม่อาจปล่อยให้เขาไปหาที่ตายแต่ผู้เดียว นางไหนเลยไม่ไปได้ ซออ้วงผลักเปิดประตูห้องออกเบาๆขณะจะจากไปแต่แล้วยามนั้นนางพบว่าบนภูเขาจำลองภายในสวนหย่อมนอกห้องหับนั่งไว้ด้วยบุรุษหนุ่มผู้หนึ่ง บุรุษหนุ่มที่ผมยาวโชยพัดพลิ้วสง่างามคมคายผู้หนึ่ง บุรุษหนุ่มนั้นยิ้มอย่างอ่อนโยนกล่าวว่า ซออ้วงโกเนี้ย คิดไม่ถึงท่านฟื้นตื่นก่อนที่พวกเราคาดคำนวณไว้1 วัน ซออ้วงงงงันวูบหนึ่ง ในความทรงจำของนางขายไม่เคยเห็นบุรุษหนุ่มผู้นี้มาก่อนต้องกล่าวว่า ท่านทราบได้อย่างไรว่าข้าพเจ้าเรียกว่าซออ้วง ท่านคือ นางไม่ทันถามต่อที่หลังภูเขาจำลองบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังว่า เขาคือคนที่ร่วมมือกับอาทิเสาะหาบาทปรมัตมาช่วยเหลือท่านและเป็นซือตีของโป่เกียวหุนเมื่อ5 ปีก่อนเรียกว่าเนียบห่วง สออ้วงทวนคำเนียบห่วงนางจำได้ว่าเมื่อ5 ปีก่อนปราดแรกที่นางพบเห็นโป่เกียวหุนยังเห็นเด็กหนุ่มอายุอ่อนเยาว์กว่าอีก2 คนประกอบด้วยเนียบห่วงกับต้วนหลังคิดไม่ถึงเนียบห่วงกับปรากฏกายในที่นี้ทั้งยังเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่ยามนี้สิ่งที่สร้างความตื่นเต้นสงสัยแก่นางมีเพียงแต่เนียบห่วงเท่านั้นยังมีคนกล่าววาจาที่หลังภูเขาจำลองทั้งนี้เพราะคนผู้นั้นเดินช้าๆออกจากหลังภูเขาจำลองแล้ว ซุ้มเสียงคนผู้นั้นชราภาพยิ่งแต่คนที่เดินออกจากหลังภูเขาจำลองกลับเป็นหญิงสาวอายุประมาณ17 ปีดูไปยังอ่อนเยาว์กว่านาง ซออ้วงเคลือบแคลงสงสัยอยู่บ้างนางแม้ไม่เคยเห็นหญิงสาวแปลกหน้านางนี้แต่รู้สึกว่าประกายตาของหญิงสาวนางนี้เป็นที่สนิทสนมนักต้องกล่าวว่า ท่านเป็นใคร หญิงสาวนางนั้นยิ้มอย่างลี้ลับกล่าวว่า เราเป็นหญิงรับใช้ของแปะสู้เจงเมื่อครั้งกระโน้นเรียกว่าเซียวแชร์ ซออ้วงอุทานว่า ท่านคือเซียวแชร์เมื่อ100 ปีก่อน นับตั้งแต่เทวะนิรโทษให้แก่ท่านท่านไม่ใช่ถูกจองจำอยู่ในเรือนจำลึกลับในตำหนักรวมเทพไม่อาจเห็นแสงตะวันหรอกหรือ หญิงสาวนั้นยิ้มอีกครากล่าวว่า นั่นเป็นการปล่อยข่าวของเทวะเทวะยังคิดใช้สอยเราและไม่ต้องการให้คนของตำหนักรวมเทพล่วงรู้ว่าเขาไม่ได้คุมขังเราไว้จึงสั่งเราปกปิดศักดิ์ศรีแท้จริงไว้ที่แล้วมาเราล้วนอยู่ข้างกายท่าน กล่าวพลางยกแขนเสื้ออันกว้างใหญ่ลูบไล้ไปบนใบหน้าแขนเสื้อพอลูบไล้ผ่านใบหน้าของหญิงสาวอายุเยาว์ก็กลับกลายเป็นใบหน้าของสตรีสูงอายุนางหนึ่ง สออ้วงชมดูจนอุทานว่า สิงมา สตรีนางนั้นกล่าวด้วยความหมายอันลึกซึ้งว่า เรามิเพียงเป็นเซี่ยวแชร์เป็นชื่อมายังเป็นบุคคลที่ท่านสนิทสนมคุ้นเคยผู้หนึ่ง กล่าวจบยกแขนเสื้อลูบไล้ใบหน้าอีกคราหลังรูปโฉมของชื่อมากลับสวมใส่หน้ากากลายพร้อยใบหนึ่ง หน้ากากใบนี้เป็นตัวแทนของความลึกลับในรอบ100 ปีที่ผ่านมาหน้ากากใบนี้ยังให้ความอบอุ่นแก่ซออ้วงเฉกเช่นมารดามีต่อบุตร ซออ้วงอุทานอีกว่า สิงบ้อท่านคือสิงบ้อ จนบัดนี้นางค่อยทราบว่าความลับที่นางล่วงรู้ช่างน้อยนิดถึงเพียงนั้น สิงบ้อกลับคืนสู่ซุ้มเสียงอันพิเศษเฉพาะของสิงบ้อกล่าวว่า ท่านตื่นเต้นสงสัยกระมังน่าเสียดายที่ตอนนี้พวกเราต้องรีบติดตามอาทิให้ทันต้นสายปลายเหตุทั้งหมดตลอดจนเหตุการณ์หลังจากที่สลบสลายไปยังคงสนทนากันในระหว่างทางเถอะ สออ้วงพยายามระงับสติทวนคำว่า ติดตามอาทิ อาทิไม่ใช่เดินทางสู่ตำหนักรวมเทพแต่แรกหรอกหรือพวกเรายังมีเวลาติดตามทัน สิงห์บ้อส่งเสียงดังกล่าวว่า ทั้งนี้เพราะแผนที่เรามอบให้แก่อาทิไม่ได้บ่งชี้เส้นทางทอดสู่ตำหนักรวมเทพโดยตรงหากแต่ชักนำเขาไปยังสถานที่แห่งอื่น คำพูดพอกล่าวมิเพียงแต่เซาะอ้วงงงงันวูบแม้แต่เนียบพวงที่ด้านข้างก็กล่าวอย่างสงสัยใจว่า สิงห์บ้อท่านไฉนไม่มอบภาพแผนที่ที่แท้จริงแก่อาทิ ทั้งนี้เพราะเราต้องการให้เขาพบกับคนผู้หนึ่งก่อน พบผู้ใด สิงห์บ้อเอ่ยฉายานามที่สร้างความตื่นตระหนกแก่ผู้รับฟังว่า จับเตยเงี่ยมล้อยมพบาลตำหนักสิบ เนียบพวงรับฟังจนขมวดคิ้วยมพบาลหมายถึงพญายมในนรกภูมิหรือว่าโลกนี้มีเทวะที่เป็นอมตะไม่ตายยังไม่เพียงพอยังเพิ่มยมพบาลตำหนักสิบอีก นามนี้คล้ายไม่บังเกิดปฏิกิริยาแก่เนียบพวงเท่าใดตรงกันข้ามสออ้วงพอฟังคำยมพบาลตำหนักสิบพลันหน้าแปลเปลี่ยนกับกายกล่าวอย่างร้อนรุ่มว่า สิงห์บ้อท่านไหนเลยชักนำอาทิไปพบกับยมพบาลตำหนักสิบเม่งหวนสวยได้ เม่งหวนสวยที่แท้เป็นใคร เหตุใดคนผู้นี้จึงขนานฉายาว่ายมพบาลตำหนักสิบแม้แต่ซออ้วงที่ฝึกปรือเคล็ดวิชาย้ายฟ้ายังบังเกิดความตื่นตระหนก หรือว่านางเกรงกลัวเขาด้วย ทั้งนี้เพราะนางได้ยินได้ฟังเรื่องราวที่ผ่านมาของเม่งหวนสวยจึงเกรงกลัวเขาเม่งหวนสวยที่แท้เป็นคนเยี่ยงไรนางยังไม่ทราบชัดแต่ไม่ว่าอย่างไรเทวะที่อยู่หลังม่านต้องทราบแน่นอน 2 วันให้หลังเทวะที่หลับตาพักผ่อนพลันลืมตาขึ้นทั้งนี้เพราะเขาได้ยินเสียงลมที่อยู่ห่างไป100 วา ตำหนักรวมเทพสงบราวน้ำนิ่งตลอดมาแม้แต่ข้าทาสสัตว์ร้ายที่ปราศจากความคิดปกติไม่กล้าเคลื่อนไหวตามอำเภอใจหากแม้นมีลมหมายความว่ามีคนมาแล้วหาไม่ก็มีคนกลับมาแล้ว เขากลับมาแล้วจริงๆ พริบตานั้นหลวงจีนฮวบตีพุ่งปราดถึงหน้าม่านเขาความจริงอยู่ห่าง100 วาชั่วพริบตาก็มาถึงเบื้องหน้าเทวะ หลวงจีนฮวบตีแม้ล่วงรู้โฉมหน้าแท้จริงของเทวะ แต่ก่อนที่จะได้รับอนุญาตจากเทวะยังไม่กล้าบุกรุกเข้าหลังม่านเพียงคุกเข่าลงที่หน้าม่าน เทวะกล่าวอย่างแช่มช้าว่าฮวบตีจากทะเลสาบไซโอถึงตำหนักรวมเทพยอดฝีมือทั่วไปใช้เวลาเดินทาง 5-7 วัน ตอนนี้เป็นวันที่ 8 แล้ว เทวะไม่ได้กล่าวสืบต่อแต่หลวงจีนฮวบตีล่วงรู้ความหมายของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างดี เทวะกำลังถามว่าเหตุใดโป่เกียวหุนยังไม่มาถึงหลวงจีนฮวบตีรีบกล่าวว่า โป่เกียวหุนสิงบ้อและพวกคล้ายไม่ได้มุ่งตรงมาที่ตำหนักรวมเทพ อ๋อ จากรายงานทางนกพิราบสื่อสารของข้าทาสสัตว์ร้ายที่ส่งไปจับตาดูพวกเขาโป่เกียวหุนกับสิงบ้อและพวกไม่ได้ออกเดินทางพร้อมกันหากแต่โปเกียวหุนออกเดินทางก่อนจากนั้นสิงบ้อและเนียบฮวงแบกร่างสนมเทวะซึ่งยังสลบสลายติดตามหลัง เทวะตัดบทว่า พวกเขาเมื่อทยอยออกเดินทางไปไฉนไม่มุ่งมายังตำหนักรวมเทพ วันนี้โป่เกียวหุนความจริงบรรลุถึงเมืองฮงโตซึ่งเป็นที่ตั้งของตำหนักเรา บริวารเข้าใจว่าเขาต้องมุ่งตรงมายังตำหนักรวมเทพมิคาดเขาเปลี่ยนแปลงเส้นทางมุ่งไปอีกทิศทางหนึ่ง เทวะคล้ายไม่รู้สึกเหนือความคาดหมายหัวร่อพลางกล่าวว่าฮวบตีท่านไฉนไม่ระบุว่าโป่เกียวหุนเปลี่ยนแปลงเส้นทางมุ่งสู่ตำหนักที่10ทางทิศตะวันตกของเมืองฮงโต หลวงจีนฮวบตีงงวูบหนึ่งทั้งนี้เพราะโป่เกียวหุนเปลี่ยนแปลงเส้นทางมุ่งสู่ตำหนักที่10จริงๆหลวงจีนฮวบตียอมรับนับถือสติปัญญาของเทวะจนหมดหัวใจกล่าวว่า ถูกแล้ว โป่เกียวหุนเข้าสู่เขตพื้นที่ของตำหนักที่10ซึ่งเป็นสถานต้องห้ามมิให้คนของตำหนักรวมเทพเข้าไป เราทราบว่านี่เป็นเจตนาของสิงบ้อนางทำเช่นนี้เพราะมีจุดมุ่งหมาย หลวงจีนฮวบตีงงงันวูบจึงกล่าว ท่านเทวะหมายความว่าสิงบ้อจงใจชี้ทางผิดให้แก่โป่เกียวหุนเพื่อชักจูงให้เขาบุกเข้าตำหนักที่10สิงบ้อกำลังดำเนินยุทธศาสตร์เดินสู่ความตายพลิกจากความตายเป็นรอดชีวิต นี่ เป็นยุทธศาสตร์อันใด เทวะทอดถอนใจกล่าวว่า ฮวบตีท่านมีอายุ70กว่าปี วิจารณ์ตามพลังฝีมือท่านรับสืบทอดวิชาฝีมือจากฮวบไหหาเป็นรองสิงบ่อไม่แต่หากวิจารณ์ถึงสติปัญญาท่านยังสู้สิงบ่อไม่ได้ ที่แท้เทวะทอดถอนใจเพราะหลวงจีนฮวบตีหามีปัญญาสมกับฉายาฮวบตีธรรมะปัญญาไม่ เทวะกล่าวเสริมว่าที่ว่าเดินสู่ความตายพลิกจากความตายเป็นรอดชีวิตเพราะสิงบ่อสำนึกทราบว่าโปเกียหุนตกอยู่ในสถานะพ่ายแพ้แน่นอนจึงดำเนินแผนเดินสู่ความตาย สถานะพ่ายแพ้แน่นอน ถูกต้องสิงบ่อทราบว่าต่อให้ผนึกกำลังของนางกับสนมเทวะโปเกียหุนเนียบห่วงกับหินศักดิ์สิทธิ์รวม5ทางยังไม่มีความมั่นใจเอาชัยดังนั้นนางพานไม่แสวงหาชัยชนะหากแต่ให้โปเกียหุนไปหาความตาย แต่ว่านางไฉนชักนำโปเกียหุนไปยังตำหนักที่10เพื่อหาความตายยมพบาลที่10แม่งงวนสวยจะฆ่าเขาจริงๆเทวะกล่าวว่า วันเวลาที่ผ่านมา เรากับตำหนักที่10ไม่มีการไปมาหาสู่กัน คนของตำหนักรวมเทพต่างคาดการว่าแม่งงวนสวยเป็นศัตรูของเราตำหนักที่10ที่เขาพักพิงกายอยู่ยิ่งเป็นสถานที่อันตรายผู้บุกรุกต้องถูกสังหารสิงห์บ่อเชื่อว่าหากโปเกียหุนบุกรุกตำหนักที่10จะชักนำเพศภัยฆ่าฟันใส่ตัว นอกจากนั้นนางยังคาดคำนวณว่าแผนการของเราต้องการให้โปเกียหุนมายังตำหนักรวมเทพต้องมีจุดมุ่งหมายที่ขาดโปเกียหุนไม่ได้ หลวงจีนฮวบตี่รับฟังถึงตอนนี้พลันเข้าใจในบัดดลกล่าวว่า บริวารเข้าใจแล้ว ที่แท้สิงบ่อให้โปเกียหุนไปยังตำหนักที่10เพื่อหาความตายเพราะคำนวณแน่ว่าในแผนการของท่านต้องการใช้สอยโปเกียหุนไม่อาจปล่อยให้เขาตกตาย คงจะรีบรุดไปยังตำหนักที่10เพื่อช่วยเหลือเขาเมื่อถึงเวลานั้นต่อให้ท่านมีพลังการฝึกปรือสูงสุดยอดก็ต้องเหนื่อยล้ารับบาดเจ็บนางจะผนึกกำลังกับโปเกียวหุนและพวกฉวยโอกาสกำจัดฆ่าท่าน กล่าวถูกต้อง ครั้งนี้ท่านชาญฉลาดขึ้นมากนักแต่ยังไม่เทียบเท่าสิงบ่อ หลวงจีนฮวบตีกลับผงกศีรษะเห็นพ้องเขายอมรับนับถือต่อปัญญาความคิดของสิงบ่ออย่างแท้จริงยามนั้นกล่าวว่า สติปัญญาของสิงบ่อเหนือล้ำกว่าบริวารจริง ไหนเลยเพียงเหนือล้ำกว่าสิงบ่อสะสมภูมิปัญญา100 ปียากที่จะมีผู้ใดเสมอเหมือนครั้งกระโน้นเราไม่สมควรเห็นแก่คุณค่าที่หลงเหลือละเว้นชีวิตของนางวันนี้นางกลับกลายเป็นหนามตำตาของเราไป หลวงจีนฮวบตีหาได้ตื่นเต้นตระหนกที่สิงบ่อสะสมภูมิปัญญา100 ปีไม่ดูท่าเขาจะบอกความลับที่สิงบ่อคือเซี่ยวแชร์ต่อหลวงจีนฮวบตีแต่แรกแล้ว เทวะกล่าวสืบต่อ แต่ด้วยภูมิปัญญา100 ปีของนางไหนเลยเทียบเท่ากับเราเทวะที่ผ่านการบำเพ็ญภาวนา200 ปี ต่อให้นางร้อยคำนวณพันคำนวณยังยากที่จะคาดคำนวณความสัมพันธ์อันสลับซับซ้อนระหว่างเราเทวะกับยมพบาลตำหนัก10แม่งง้วนสวยได้ ยังมีครั้งกระโน้นสิงบ่อเพียงเป็นหญิงรับใช้อันต้อยต่ำไม่มีคุณสมบัติเห็นโฉมหน้าแท้จริงของเราเทวะ หากแม้นางทราบว่าเราเทวะเป็นใครยุทธศาสตร์เดินสู่ความตายของนางมีเพียงไม่อาจพลิกจากความตายเป็นรอดชีวิตตรงกันข้ามรังแต่แสวงหาความตายเอง หลวงจีนฮวบตีเพียงรับฟังไม่ได้ซักถามรายละเอียดเขาทราบว่าต่อให้เขาซักไซไล่เลียงเทวะก็จะไม่เปิดเผยความจริงออกมา นี่เฉกเช่นกับครั้งก่อนถึงแม้เทวะบอกว่าจะบอกความจริงต่อเขาแต่ก็เพียงเปิดเผยโฉมหน้าแท้จริงต่อเขาระบุว่าโป่เกียหุนคือเขาแต่ไม่ได้เปิดเผยแผนการที่เทวะเตรียมดำเนินการต่อโป่เกียหุนออกมา ใจกลางฝ่ามือของหลวงจีนฮวบตีปรากฏเหงื่อเย็นเยียบไหลซึมออกมาทั้งนี้เพราะเขามีความรู้สึกว่าเทวะกำลังดำเนินแผนการอันน่าสะพรึงกลัวประการหนึ่ง แผนการที่บ้าคลั่งกว่าตอนที่สังหารแปะสู้เจงที่เป็นธิดาของตัวเองประการหนึ่ง